นะครับแต่คนเชียงใหม่เขายังไม่เลือกมันเลยเอาอะไรอ่ะ นะครับเออคนเชียงใหม่ยังไม่เลือกมันเลยนะ นะครับพี่หมวยยังสวัสดีครับหายไปไหนมาแล้วเนี่ยนะนะครับติดตามอยู่ในเจ้านะครับเนี่ย ยังบ่ไปไหนนะครับโอ้ นะครับมาได้คอมเมนต์ตัวเจ้านะครับนะช่วงนี้มือมันสั่นนะครับนะ นะครับเล่มนะครับสามเหล่าทัพนะครับนะนะครับเคลื่อนไหวค่ะพร้อมนะครับหน่วยรบพิเศษนะครับแล้วค่าลุงนะครับนะ นะครับถ้ามันมากมายนะครับถ้าไปกลัวนะครับรัฐบาลชุดนี้มากมายนะ ลุงมงคลว่านะนะครับนะถ้าไม่ทำอะไรเดี๋ยวนะครับประชาชนจะปฏิวัติเองนะ นะครับเออประชาชนจะปฏิวัติเองนะ เออถ้าทหารไม่ยอมปฏิวัติเดี๋ยวประชาชนปฏิวัติเองนะ นะครับเออ นะครับถ้าใครทำผ้าถุงเนี่ยเก็บผ้าถุงไว้เอาไปใช้ทหารใส่ นะครับเห็นไหมล่ะเออไม่สามารถพร้อมที่จะปกป้องประเทศชาติได้เลยอ่ะ นะครับถ้ามันไม่ลุกล้ำเนี่ยนะถ้ามันก้ำกึ่งเนี่ยอันนั้นเราว่าไปอย่างหนึ่ง นะครับถ้ามันก้ำกึ่งก้ำกึ่งนี่นะนะครับว่าไปอย่างอันนี้มันลุกล้ำขนาดเนี่ย นะครับเข้ามายืนบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยตั้งกิโลสองกิโลเนี่ย นะครับมันไม่อายว่ามันไม่มันไม่มีความรู้สึกอายหรอกนะครับไอ้พวกจีนแคะนี่นะ นะครับจริงๆนะครับไอ้พวกจีนแคะมันไม่มีความรู้สึกอายหรอก นะครับอืม นะครับสุจริตมลิซ้อนนะครับอะไรตานะครับไม่บอกเป็นความลับนะครับนะเออนะครับนะครับเออสุรจิตนะครับสุรจิตนะอืม เออนะครับเป็นความลับนะไม่บอกนะครับในกทมนัดกันวันที่เจ็ดนะครับลงลงถนนค่ะนะครับอืม แต่ที่ใครจะลงถนนก็ลงไปเถอะนะครับเนาะไม่ว่าเรื่องใดๆก็ลงไปเถอะลงไปให้หมดนะอย่าให้มันอยู่ได้นะครับรัฐบาลแบบนี้นะ นะครับมันไม่เด็ดขาดรัฐบาลต้องเด็ดขาดคำสั่งต้องเด็ดขาดต้อง มันมาอันดับหนึ่งก็คือนะครับต้องปกป้องประเทศไทย นะครับเห็นไหม นะครับต้องปกป้องถ้าตัวเองถ้าตัวเองไม่อยากนะครับไม่อยากจะเสียหายนี่นะไม่อยากจะติดคุกนะครับไม่อยากจะมีแผ่นดินอยู่นะกลัวไม่มีแผ่นดินอยู่เนี่ยนะก็โอนอำนาจให้ทหารไปเลยง่ายดีนะครับเห็นไหมใครจะมาติมาเตียนทหารก็ให้เขาติเตียนไปหนูไม่เกี่ยวหนูไม่มีอำนาจหนูบริหารบ้านเมืองก็ว่าไปสินะครับเนาะเราไม่ใช่ประธานาธิบดีนี่ นะครับเนาะมันแยกการปกครองได้นะครับนะครับทหารมันมีเอี่ยวนะครับมันก็นี่แหละลุงมงคลก็พูดมาทุกครั้งอ่ะมันมีบางส่วนบางคนเท่านั้นนี่มีเอี่ยวอ่ะ นะครับเนาะ นะครับดูแม่ทัพภาคที่สามที่ออกมาพูดป้อแป้ป้อแป้เหมือนเด็กโอ้โหเหมือนเด็กวันซืนน่ะ นะครับนะจริงๆนะครับนะคนตัวเล็กๆนะครับอุ่นใจจริงกับรัฐบาลชุดนี้นะครับนะคงสงสัยเราจะได้ร่วมชาติกับว้าแดงและจริงๆนะครับนะสงสัยเราจะได้ร่วมชาติกับว้าแดงจริงๆนะครับนะพี่ยุดานะครับนะครับตานะครับ นะครับสุรจิตนะครับจริงๆตานะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะ มันไม่สามมันมันไม่กำจัดอะไรเลยอะนะครับคำก็จะให้ นะครับเอ่อไปคุยกับจีนนะครับมันก็มีนะสื่อบางพวกเนี่ยนะครับมันยึดหลักการมากเกินไป นะครับคำว่าหลักการเนี่ยเขาเอาไว้ใช้กับสิ่งที่มันก้ำกึ่ง นะครับสิ่งที่มันไม่แน่ชัด สิ่งที่มันไม่แน่ใจคำว่าหลักการเนี่ยนะครับต้องให้คนอื่นเข้ามาเป็นกรรมการช่วยดูหน่อย นะครับเห็นไหมแต่อันนี้มันชัดๆอยู่แล้วว่ามึงลุกเข้ามาผืนแผ่นดินไทยนะแล้วมึงจะไปให้คนอื่นเขาอะนะครับไปช่วยบอกช่วยกล่าวแล้วมึงไม่มีอำนาจเหรอ นะครับอำนาจในประเทศไทยเนี่ยอันนี้เป็นอธิปไตยของคนไทยอธิปไตยของประเทศไทยนะครับแล้วมึงจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากไอ้จีนเนี่ยนะ นะครับเห็นไหมทุกอย่างที่เนี่ยตั้งแต่มีรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมานะลุงมงคลจะบอกให้นะมีทั้งตำรวจจีนจะเข้ามาดูแลประเทศไทยด้วยนะดูซิเห็นไหมล่ะนะครับเห็นไหมนะครับมันรับคนจีนเข้ามาเปิดแล้วจะมีตำรวจจีนนะครับมาดูแลนักท่องเที่ยวนะครับมันจะมาดูแลทำหาอะไรมันให้ความปลอดภัยของคนจีนมันเหรอนะมึงไม่ต้องงั้นมึงไม่ต้องมาเที่ยว นะครับถ้ามึงกลัวว่าตำรวจไทยปกป้องรักษาดูแลความปลอดภัยไม่ได้มึงไม่ต้องมาเที่ยวนะครับง่ายนิดเดียวจบนะครับเห็นไหมล่ะเอออย่าไปเห็นแกว่าการเงินท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆ นะครับไม่มีจีนไม่ใช่ว่าประเทศไทยล่มจมซะเมื่อไหร่อ่ะ นะครับในสมัยโบราณกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็มีจีนสักคนไหมล่ะ นะครับไม่มีจีนมาเที่ยวสักคนน่ะนะครับเออสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้ามีคนจีนมาเที่ยวไหมสมัยนั้นมีการท่องเที่ยวไหมนะครับแล้วนะครับเห็นไหมแล้วประเทศไทยมันล่มจมไหมถ้าไม่มีการท่องเที่ยวเนี่ยจากคนจีนเนี่ย นะครับจริงๆนะครับเนี่ยก็เสยคางแม่งเลย